สอนรับของฟรีซึ่งจะเป็นของฟรีชิ้นนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ซึ่งแจก 83,303 ชิ้น เพื่อไม่กันเลยช้าไปดูกันเลย ก่อนเลยเลยคนเข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะ ซึ่งการทำก็คือทุกคนนะต้องเข้าประตูนี้ได้นะจ๊ะทุกคนนะต้องเข้าประตูผลไม้นะจ๊ะซึ่งวิธีการเข้าประตูผลไม้ก็คือทุกคนต้องเลเวลให้ครบ 25 นะจ๊ะ ซึ่งการได้เลเวลก็คือทุกคนนะต้องมาเก็บผลไม้ตรงนี้นะจ๊ะ ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยเก็บไปได้เรื่อยๆเลยนะจ๊ะจนกว่าทุกคนเนี่ยจะมีเลเวล 25 นะจ๊ะ ซึ่งพอทุกคนเนี่ยเลเวลครบ25นะจ๊ะทุกคนเนี่ยก็ประตูนี้ได้เลยนะจ๊ะนี่เลยให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปได้เลย แล้วจากนั้นให้ทุกคนเนี่ยรอให้เขาโหลดนะจ๊ะ พอเขาโหลดเสร็จนะจ๊ะให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงนี้ แล้วมันก็จะมี อันนี้ขึ้นมานะจ๊ะให้ทุกคนเนี่ยกดตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะกดตรงนี้ ซึ่ง quest ก็คือทุกคนนะต้องเก็บบลูเบอร์รี่ให้ครบ500 อัน แล้วก็สตรอเบอรี่ให้ครบ500 อันนะจ๊ะ ซึ่งบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่เนี่ยมันก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่เลยสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอร์รี่นะจ๊ะสตรอเบอรี่เนี่ยมันก็จะมี แสงสีแดงแล้วก็บลูเบอร์รี่มันก็จะมีแสงสีฟ้านะจ๊ะให้ทุกคนเนี่ยเก็บไปได้เลยนี่เลยนะจ๊ะให้ทุกคนเนี่ยเก็บไปได้เรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ซึ่งอันนี้ขอตัดภาพไปตั้งแต่ตอนที่เราทำเสร็จเลยด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วจะให้ทุกคนมากดตรงนี้ได้เลยแล้วให้ทุกคนมากดตรงนี้ แล้วให้ทุกคนเนี่ยมากดตรง นี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะจ๊ะให้ทุกคนเนี่ยทำการ กดตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะนี่เลยให้ทุกคนเนี่ยทำการกดตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะก็สีก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย